ครับ นี่คือเมนูแกงหน่อไม้ใส่ยะนาง อันนี้ก็จะเป็นย่านางนะครับที่ได้เด็ด แล้วก็จะใส่กระทะต้มนี้เพื่อจะได้น้ำที่ เขียวเป็นน้ำย่านางนั่นเองนี่คือกระบวนการทำอาหารแกงหน่อไม้สูตรโบราณครับจากนั้นก็จะเป็นการหั่น ของไก่นะปกติใส่ไก่ใส่เนื้อหมูได้ แต่วันนี้ ผมได้ใส่ไก่ได้หั่นเป็นที่เรียบร้อยก็จะเห็นเนื้อไก่หั่นพอคำ นะครับ ครับ ขั้นตอนแรกก็จะนำพริกประมาณ1กำมือนั่นเองก็จะเป็นพริกแห้งนะครับเพราะว่าพริกแห้งก็จะมีความหอมมากกว่าพริกสดแล้วก็ใช้ กระเทียมและหอมแดงประมาณอย่างละ6-7 กีบนะครับเนี่ยก็จะมาใส่ใน ครกนี้เพื่อจะโขลกให้เข้ากัน ครับอันนี้ก็ ใส่หอมกระเทียมเป็นที่เรียบร้อยก็จะเห็นตอนนี้ของกระเทียมอยู่ในครกก็จะโขลกให้ละเอียดไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะได้พริกแกง พอละเอียด ครับเสร็จจากการโขลกพริกละเอียดพอประมาณก็จะใส่กะปิประมาณ2ช้อนชาหรือประมาณ1ช้อนโต๊ะนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตร การทำแกงหน่อไม้ใส่ไก่นี่คือกระบวนการที่2ก็จะใส่ไก่ลงในกระทะเพื่อที่จะต้มให้ไก่ สุกก่อนนี่ก็จะเป็นน้ำ ย่านางนะปกติจะเขียวพอดีน้ำย่านางเนื่องจากว่าเราเก็บไว้นานจนมีความแห้งก็จะเห็นน้ำย่านางได้เขียวประมาณนี้ครับ อันนี้คือส่วนผสมของการแกงหน่อไม้ก็จะเป็นใบชะพูก็จะมี ชะอมนะก็ประมาณสัก ครึ่งกำมือแล้วก็ใบชะพูประมาณ1กำมือแล้วก็ หน่อไม้ประมาณ1ถ้วยนั่นเองอันนี้ก็คือ ก่อนที่เราจะนำไปแกงก็จะมีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ของเครื่องก่อนที่จะลงไปในแกงนะครับ ครับพอการใส่ไก่ไปนี้ก็จะเป็นการตุ๋นไก่ก็จะปล่อยให้ไก่ สุกพอสมควรก่อนที่จะนำเครื่องปรุงมาใส่อีกรอบหนึ่งคือ ตุ๋นไว้ให้พอประมาณนะครับครับ ขั้นตอนที่3เราก็จะใส่หน่อไม้ที่เราได้จัดเตรียมแล้วก็จะลงไปในบริเวณ กระทะที่เราได้ต้มไก่เป็นที่เรียบร้อยนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ขั้นตอนที่3ก็จะต้มให้สุก ไปสักพักหนึ่งก็จะใส่เครื่องแกงหรือใส่พริกนั่นเองนี่ก็คือหน้าตาของแกงหน่อไม้แบบอีกสูตรหนึ่งที่ไม่ค่อยได้พบเจอมากเท่าไหร่คือจะใส่ ไก่ก่อนปกติการแกงก็จะใส่พริกแกงก่อนแต่สูตรนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งคือการใส่ไก่แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ตามด้วยเครื่องแกงนั่นเองครับหลังจากที่เราได้ใส่หน่อไม้ไปก่อนหน้านี้แล้วก็จะเป็นกระบวนการที่4ก็จะใส่พริกแกงครับลงไป ในกระทะที่เราได้ต้มน้ำก่อนหน้านี้ก็จะเห็นพริกแกงได้ใส่ลงไปในกระทะก็จะมี น้ำเดือดผุดๆขึ้นมานี่คือกระบวนการการทำหน่อไม้แบบอีกสูตรหนึ่ง ครับแล้วก็จะใส่น้ำที่อาจจะมีพริกแกงติดในครกก็จะใส่ไปตรงนี้ครับหลังจากนั้นก็จะรอ ให้สุกสักพักก็จะใส่เครื่องปรุงอีกรอบแล้วสามารถลงไปใส่ถ้วย แล้วไปรับประทานได้เลย ครับอันนี้ก็จะใส่ชูรสประมาณ1ช้อนชาแล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้าประมาณ1ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะก็แล้วแต่ความชอบเลยเราก็จะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะก็จะให้ความเข้มข้น ครับกระบวนการที่5ก็จะใส่ ตัวนี้ก็จะเป็น ผักชะอม แล้วก็จะเป็นใบชะพูที่เราได้จัดเตรียมไว้ก็จะใส่โรยหน้าของแกงหน่อไม้อันนี้คือหน้าตาของแกงหน่อไม้ก่อนที่จะนำลงมาด้านล่างก็จะปรุงด้วย ผงปรุงรสคือชูรสและรสดีนั่นเอง นี่คือการแกงหน่อไม้ใส่ไก่ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ ได้ทำในวันนี้นี่คือเมนูเย็นนี้ก็จะเห็นหน้าตาของ แกงไก่ใส่หน่อไม้นี่ก็จะเป็นภาพสวยๆครับอันนี้คือหน้าตาแกงหน่อไม้ใส่ไก่นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาที่เรา จะนำไปรับประทานใน มื้อเย็นนี้นะถ้าใครสนใจอยากทำ ลองไปทำกันได้ครับ ทางช่อง Channel ชีวิตจริงออนทัวร์ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์สวัสดีครับ